สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง YouTube ท้าวค่อล่อ ศิลาลาดนะครับ มื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดอิหยังพ่อ
หว่านแหเอาปลานี่
ตัวนี้น้ำเพิ่นมาขอนนะครับ
น้ำสาหลวง มันขอน
มื้อนี้เฮาก็เลยสิเอาแหมาตุ่มเอาเลยครับ นะครับ มาเบิ่งนำกันเลยครับ แม่งจะสิเอาลงไป นึกว่าเป็นปลานี่
เดี๋ยวมีปลาเข็งก็มี เชื่อเลย เอาลงมา มันหยิบหน่อยเด้อ เอาไปตัดหัวตากแดดอย่างดีก็แซ่บคือกันก็
เต็มเลย
เอาจับจอม
ห้าวเอาเลยมัน
จับจอม แล้วก่อนคอยจุ่มเข้ามา น้ำมีฝานี่อื่นนะ ปวดหัวเนาะ มันเล็กแห้งกันหนึ่งคน
เก็บไม่มีแล้ว
โอ้ ไปก็ว่า ไปก็ว่า ไปก็ใหญ่เลย แล้วยามันกินเนี่ย มันโดนเลย
ปลาเข็งไงบ่เนี่ย
เข็งไงก็มี
ปลาเข็งใหญ่ก็มีตัวนี้ เอาขึ้นยังไง
นะ
เต็มแห ครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ
หมดบาน
นี่ครับ เฮาก็มาฮอดบ้านแล้วนะครับ เฮาก็เอากลับมาปลดอยู่บ้านเลยครับ เต็มแห ปลาเข็งใหญ่ก็มี มาเด้อครับ มาปลดปลานำกันครับ
โอ้ย เอาใส่คุ มันกระโดดออกดี ปลาเข็งมาใส่คุ คนกระโดดออก
เสร็จยังพ่อ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
นี่ครับ มาเบิ่งผลงานของมื้อนี้ครับนี่ ตัวนี้ก็เป็นปลาเข็งเนาะนี่ครับ กับกะปู <laughs> ปลาสลิดแม่นบ่นี่ ปลากระเดิด ปลากระเดิด หลายแฮงครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็สิบ่ค่อยได้ถ่ายให้เบิ่งปานใดเด้อครับ บ่งั้นผมก็ไปอาบน้ำนะครับ จะไปซ้อมกีฬาแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนเด้อครับ ผมก็ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการกดไลค์ ทุกการกดแชร์นะครับ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเด้อครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ยายเพิ่นก็มาเก็บซอยครับมื้อนี้
เก็บคือกันนั่นล่ะ
<laughs>